สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมากับต้มกลีบวัวครับผม อ่า นี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับ จริงๆมันก็คือเท้าวัวนี่แหละครับ ก็มาถึงเราก็ไปซื้อมาครับ ช่วงนี้มันโลละยี่สิบห้าบาท นี่เรามาเผาส่วนของขนที่มันติดกับตัว เท้าวัวนะครับ แล้วก็เผาให้ตัว กลีบวัว มันได้ถอดง่ายๆครับผม อันนี้เราก็เผาขนให้เลี่ยมนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างใช้เวลาเยอะหน่อยครับผม เพราะว่า กว่าที่เราจะได้กินเนี่ยมัน มีหลายขั้นตอน เนี่ยครับ เราก็ เอาค้อนมาครับทุบตัวกลีบวัว ตัว เล็บมันนะครับ เอาออกไปให้หมด หรือว่าบางคนก็เรียกว่ารองเท้ามันครับ หลังจากนั้นเราก็ ถอดเสร็จแล้ว เรามาขูดเอาตัว คราบดำๆที่เราเผาขนเมื่อกี้ครับ ขูดให้ขาว คราบพวกนี้ครับ ถ้าเราขูดไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวมันอาจจะไปขมตอนที่เรากินได้ ดังนั้นเราขูดให้ขาวเลยครับ วิธีการทำของต้มกลีบวัวเนี่ย มันไม่ได้ทำยากครับ จริงๆคือแค่ต้มไว้ แต่ว่าวิธีการเตรียมตัวกลีบวัวเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานาน อันเนี้ย ก็มีประมาณสองชั่วโมงครับ กว่าจะเผาเสร็จ กว่าจะขูดเสร็จ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง บางคนไม่ถนัดใช้มีดใช้ตัวสกอตไบรท์ก็ได้นะครับ ส่วนตรงไหนที่เอาออกยากๆเราค่อยมาใช้มีด อีกทีหนึ่ง หรือถ้าขนเราเผาไม่หมดเราก็ย้อนกลับไปวิธีแรกครับ ก็คือไปเผามันออก ขนมันค่อนข้างเอาออกยากครับ นี่ครับให้ดู ที่ขูดแล้วกับยังไม่ได้ขูดครับ นี่ครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตรงนี้ครับ มาตัดแบ่ง จริงๆก็คือไม่ได้ยาก ก็คือเราเลาะตามข้อกระดูกมันเลยครับ มันจะง่าย วัตถุดิบในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ใส่เกลือ พริกแห้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มะขามเปียก หลังจากนั้นเราไปจุดเตารอไว้เลยครับ เราจะใช้เวลาตุ๋นเนี่ยประมาณ สี่ชั่วโมงขั้นต่ำนะครับ ก็คือผมจะใส่ถ่านเนี่ยประมาณสี่รอบ เราก็จะได้ เวลาที่มัน นุ่มพอดีเนี่ยครับ แค่นี้เลย เพื่อนๆโยนใส่เข้าไปเลยครับ จุดเตาแล้วปล่อยมันไว้ แล้วคอยดูน้ำนะครับ อย่าให้แห้ง หรือถ้าไอตัวมันของเท้าวัวมันมากเกินไปครับ เราก็ช้อนออกได้ เนี่ยครับ ตุ๋นเอาไว้ มันก็จะเด้งๆนี้ครับ ทำง่ายครับ แต่ตอนเตรียมอาจจะยุ่งยากนิดนึง ก็เพื่อนๆที่ดูถึงตรงนี้ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วฝาก Subscribe ถ้าชอบกดไลค์ด้วยครับ หรือเพื่อนๆมีคำแนะนำตรงไหนครับ ก็ฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ